เพื่อนๆที่ชอบปลาแซลมอนอยู่แล้วต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่ามาชวนเพื่อนๆทำเมนูแซลมอนย่างครีมซอสเลมอนค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้จริงๆใช้ส่วนผสมน้อยมากๆค่ะ ก็จะมีอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาแซลมอนค่ะ เราจะใช้ประมาณ 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นความหนาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีครีมค่ะ หรือว่าเฮฟวี่ครีมนะคะ ตามด้วยเลมอน เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่น น้ำมันมะกอก กระเทียมสับ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เตรียมแซลมอนนะคะ ประมาณ 4 ชิ้น โรยเกลือป่นลงไปตามความชอบค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไป จากนั้นก็โรยพริกไทยป่นลงไปค่ะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะบีบน้ำเลมอนนะคะ ลงไปแบบนี้บนเนื้อปลานะคะ ให้ทั่วๆเลยค่ะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 1-2 ซีกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักปลาไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ 10 นาทีเราจึงเริ่มมาทอดกันค่ะ วิธีการทอดนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ สักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ นำปลาของเราเนี่ยเรียงลงไปนะคะ แล้วก็ทอดพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆค่ะสังเกตดูว่าเนื้อปลาของเราเนี่ยสุกได้ที่กดแล้วไม่นิ่มนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็ตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน จากนั้นน้ำมันในกระทะที่เหลือเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะใส่เนยลงไปสักประมาณ 20 กรัมค่ะ แล้วผัดให้เนยเนี่ยเริ่มละลายนะคะ แล้วเราก็จะนำกระเทียมสับใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะผัดจนกระเทียมเริ่มหอมดีนะคะ ได้ประมาณนี้ ไม่ต้องรอให้เหลืองจัดนะคะ เราก็จะนำ เฮฟวี่ครีม หรือว่าวิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สักประมาณ 200 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ตามด้วยพริกไทยป่นแล้วก็เกลือป่นค่ะ เพื่อนๆค่อยๆทยอยปรุงลงไปนะคะ จะได้รสชาติเนี่ยไม่จัดจ้านจนเกินไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวให้ครีมของเราเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใส่ น้ำเลมอนนะคะ ลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดผสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ให้ซอสของเราเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ในขั้นตอนนี้นี่เราจะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ซอสของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ จะเดือดประมาณนี้นะคะ เราจะได้ความเข้มข้น ที่พอดีนะคะ แบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็เพื่อนๆอย่าลืมชิมนะคะ ถ้าหากรู้สึกว่ารสเข้มเค็มเกินไปก็สามารถเติมครีมลงไปได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาราดบนเนื้อปลาของเราแบบนี้หรือว่าจะจัดเสิร์ฟแบบอื่นก็ได้นะคะ เอาตามที่ชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งจานเล็กน้อยนะคะ ด้วย เลมอนสไลด์นะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีนะคะ สักเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซลมอนย่างครีมซอสเลมอน เมนูง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้ค่ะ ยังไงถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ